สวัสดีครับ วันนี้ก็มีสินค้าเข้าใหม่นะครับ เป็นสินค้าลายใหม่เขาเรียกอะไรอะ line up ใหม่เนาะของร้าน Biker Club พิษณุโลกนะครับ คราวนี้จะเป็นสินค้าของ DAYTONA นะครับ จากประเทศญี่ปุ่นเนาะอ่าตอนนี้ก็จะมีถุงมือนะครับ ถุงมือเป็นหนังนะครับ ตัวนี้เป็นหนัง อันนี้จำชื่อไม่ได้เนาะเพราะว่าเพิ่งมาเมื่อเช้า นี่ อันนี้เป็นหนังนะครับ ราคาไม่แพงด้วย อันนี้ให้ดู detail ก่อน เดี๋ยวแกะให้ดูดีกว่า นี่ให้ดู detail นี่นะครับ detail ก็เป็นหนังแพะนะ เป็นหนังแพะก็เอ่อเขาเรียก feeling มันนุ่มๆหน่อยนะครับ แบบไม่ได้ไม่ได้แข็งมาก หนังบางหนังบางรุ่นเนาะจะแข็งนะครับ อันตอนนี้ก็จะมีไซส์ M L X L นะครับสามสามไซส์นี่เนี่ยใส่แล้วจะประมาณนี้นะครับ นี่ดู detail นะครับ ตัวนี้ราคาอ่าอันนี้ไม่แพงครับ อันนี้ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ นะครับ อันนี้ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ ของ DAYTONA นะ จากประเทศญี่ปุ่นนะครับ อันนี้ชื่อรุ่น Perforate Leather Glove นะครับ Leather คือเป็นหนังเนาะ นี่ detail เขาค่อนข้างดีนะ มี support ตรงฝ่ามือตรง grip ตรง grip ตรงนี้นะครับ มีรูนี่ด้วย เพิ่งเห็น นี่รูระบายอากาศนะครับ เป็นรูระบายอากาศ ถุงมือแนวนี้นะ ก็จะค่อนข้าง อันนี้อันนี้ทัดไม่ได้อะอันนี้ทัดไม่ได้ นี่ทัดไม่ได้นะครับ พันห้าร้อยเก้าสิบ ของ DAYTONA เป็นถุงมือแนวแบบ เขาเรียกอะไรอะคาเฟ่เหรอ วินเทจหน่อยๆ อะไรเงี้ยนะครับ เพราะว่ามันเป็นหนังล้วนเลย มีรูทั้งคู่เลยนะครับ ตรงสันมือเนาะ กาดตัวนี้ก็แบบไม่ได้กดมากนะ ไม่ได้กดแบบไม่ได้กดสันมือมากนะครับ ก็ใส่ก็ค่อนข้างโอเคนะครับ พันห้าร้อยเก้าสิบ นะครับ ใครสนใจก็ทักมาได้นะครับ พร้อมส่ง พันห้าร้อยเก้าสิบ มีไซส์ M L X L นะครับ อันนี้ก็รุ่นหนึ่งผ่านไป เดี๋ยวก็รอดูอีกรุ่นหนึ่งว่าเป็นรุ่นอะไร โอเคครับ